คนรุ่นใหม่สังเกตไหมคุณเทย่าคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง
ค่ะ
ชอบลงทุน
ใช
การล่งทุนเป็นเป็นสิ่งที่ดีนะคะ แต่ว่าบางทีเนี่ยมันจะมีแอปพลิเคชันออกมาว่าเอ้ยช่วยในการลงทุนลงทุนกับแอปนั้นแอปนี้
อืม ค่ะ
เยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่ว่ามันมีอยู่ สิบเอ็ด ตัวด้วยกันแอปพลิเคชันที่เข้าข่ายว่าหลอกให้ไปลงทุนนะคะ
ค่ะ อืม อืม
อ่ะเรื่องนี้ทางด้านของสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ โดยกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี เปิดปฏิบัติการนะคะ Trust No One หนึ่งถึงสี่
ค่ะ
ได้สืบสวนสอบสวนจับกุมคนร้ายแก๊งหลอกลงทุนออนไลน์ค่ะ โดยมีการชักชวนเหยื่อนะคะ ด้วยวิธีการต่างๆ เช่น การปลอมโปรไฟล์เข้าไปตีสนิทนะคะ ก่อนจะชวนให้ลงทุน หรือไปโฆษณาในสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ ให้มาลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัล อ้างว่าได้รับผลตอบแทนสูงนะคะทำให้มีผู้เสียหายหลายคนเลยค่ะ หลงเชื่อตกเป็นเหยื่อ และนอกจากนี้มิจฉาชีพนะยังสร้างแอปพลิเคชันลงทุนปลอมขึ้นมาด้วย บางแอปเนี่ยอ้างใช้ชื่อพ้องกับแอปที่มันมีอยู่จริงๆ แล้วเป็นแอปที่ของจริงอะค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็สร้างกระดานเทรดโชว์ภาพตาราง หรือว่ากราฟการเทรดเงินดิจิทัลเทรดเหรียญปลอมขึ้นมา ให้มันดูสมจริงนะคะ
โอ้
ตรงนี้มีหลายคนตกเป็นเหยื่อนะ
อืม
ฉะนั้นต้องเตือนแบบนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
หากมีผู้ชักชวนลงทุนเก็งกำไรสินทรัพย์ดิจิทัลใน สิบเอ็ด แอปพลิเคชันนี้ ขอให้ตรวจสอบด่วนนะคะ อาจจะกำลังตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพก็ได้
แอปอะไรบ้าง
โอก็จะมีนะคะ อันแรกเลยนะคะ บี ซี เอส
อืม
Global
ค่ะ
อันที่สองนะคะ Orange นะคะ Orange X
อืม
อันที่สาม Naga
ค่ะ
อันที่สี่ Cobo
ค่ะ
ห้า Spot Global
อืม
หกนะคะ Bitmox
ค่ะ
อันที่เจ็ดค่ะ BitGo
ค่ะ
จะขึ้นชื่อด้วย Bit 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 นะคะ
อืม BitGo นี่คุ้น
อันต่อ
ๆ นะอืม
อ่าแล้วก็อันนี้น่าจะคุ้นนะ Bitcoin อีเอ็กซ์
ค่ะ ค่ะ
อ่า แล้วก็มี อี ที เอช Miner
ค่ะ
แล้วก็มี Paxful อันสุดท้าย
อืม
Match อ่ะ สิบเอ็ด แอปตัวนี้นะคะ
ค่ะ
ทางทีมงานเราอยู่หน้าเพจแล้ว
ใช่ติดตามได้
เข้าไปเช็คดูเข้าไปเช็คดูนะคะ ว่ามีแอปหนึ่งในสิบเอ็ดที่เราโหลดมาใช้
ใช่
ทั้งนี้นะคะ หากว่าสงสัยว่าถูกหลอกลงทุน
ค่ะ
ก็ให้รีบแจ้งเลยนะคะ ไปที่หมายเลข หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หากตกเป็นเหยื่อแล้วก็สามารถแจ้งความออนไลน์ได้นะคะที่
ใช่ ถูกต้อง
ดับเบิลยูดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท คอม ค่ะ
ค่ะ